เป็นปลุกรายการที่เจ็ดมอนเต้นะฮะแปด Mercedes เก้าเป็น Time Master ครับผม น่าจะไล่กัน สามจุดห้า สาม นิ้ว แล้วนี่เกือบ สาม นิ้วนะครับผม ทุกทุกเรือนเดินปกติดูเรื่องระบบเดินก่อนครับมอนเต้ ครับเข็มวิสีแดง อันนี้ Mercedes เข็มวิสีแดง อันนี้เข็มวิสีขาวอยู่ข้างใน ครับ ปุ่มหลังครบนะฮะ ครับ ปุ่มหลังครบ ครับ ครับ มอนเต้สมบูรณ์หมด ครับ เดินปลุกสมบูรณ์หมด เรือนนี้หนึ่งแปด Mercedes Mercedes อ่าลาน มันจะปลุกตลอดแล้วเข็มเข็มตั้งปลุกไม่มีครับเวลาไขปุ๊บมันจะปลุกตลอดเข็มตั้งปลุกไม่มีครับจะเดินปกติ อันนี้เดินปกติ เวลาไขลานปลุกปุ๊บ ปลุกตลอด นี่ลานปลุกไขมันจะมันจะปลุกตลอดครับผมเราไปทำเองฮะขายตามสภาพ เจ็ดแปดเก้า เดี๋ยวมาดูมอนเต้ครับมอนเต้นี่สมบูรณ์